สวัสดีครับผมมนนท์สงขลาครับไม่มีอะไรมากแค่อยากมาร้องเพลงให้ฟังครับเพลงนี้แต่งจากข้างในฝากถึงคนข้างนอกนะครับ ชื่อเพลงว่าไม่นานเกินรอนะครับ ผมก็ติดอยู่ปีกว่าแล้วนะครับเพลงนี้แต่งจากเรื่องจริงนะครับ ดูแสงจันทร์คืนนี้ช่างเหงาใจและเดียวดาย เธอจะรู้บ้างไหม ว่ามีใครคิดถึงเธอ ได้แต่นอนพร่ำเพ้อ เรียกร้องหาแต่เธอ ไม่รู้ว่าเธอนั้นมีใครอยู่ข้างกาย ส่วนฉันต้องรอ รอวันที่พ้นผิด ไม่นานเกินคิด รอสักนิดนะน้องนะ คนไหนไม่ท้อถ้าคนรอไม่ทิ้ง พี่รักน้องจริง ไม่ทิ้งให้น้องต้องเสียใจ ทนสักนิดได้ไหม ไม่นานเกินสาย พี่จะกลับไป ขอแค่ใจเราเป็นเหมือนเดิม มันอาจจะไม่พอนะครับ แต่มันก็มีความหมายนะครับ คนที่มีแฟนอยู่ข้างในนะครับผมขอเป็นกำลังใจให้คนทุกคนนะครับ